สวัสดีจ้าพี่จ้ากลับมาเจอกับเจนิดในรอบดึกนะจ๊ะพี่จ้าในเวลา 3 ทุ่ม 7 นาทีเนาะวันนี้เจก็หยิบทุนมา60 บาทจ้าตามคำขอนะจ๊ะพี่จ๋าก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำเนาะมาจำเป็นกำลังใจให้ทุน 60 บาทจ้ะพี่จ๋าเนาะแบบ จะได้หรือไม่ได้เนาะแต่เจก็ตั้งใจว่าจะเอาคลิปนี้ลงเนาะถึงจะได้หรือไม่ได้เนาะถือว่าเอามันนะจ๊ะป้าจ๊ะเอาเป็ดลงก่อนจะพี่จ๋า2 บาทนะจ๊ะออโต้หมุน ป้าจ้า แล้วก็ อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยเด้อพี่น้องแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามเจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะความสนุกความบันเทิงเช่นนี้ ป้าจ๋าอยากดูทุนเท่าไหร่ก็ขอมาเด้อเจ๊จัดให้ตามละ ตามยูทเนาะที่ขอมานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะอันนี้ก็คุณอีหยังเนาะจะกระชื่ออีหยังขอมานี่60นี่ มาได้ไม่ได้ก็อย่าว่าเจ๊เด้อ ดวงใครดวงมันเนาะเจ๊อาจจะไม่ได้เนาะจ๊ะพี่จ๋านะ ป้าจ้าโอ๊ยยังไงโอ้โหไปเลยจ้าพอได้อยู่เบ็ด2 บาททุน60เขาฟรีเกมสินโยกจ้ะพี่จ๋ามาลุ้นกันเนาะ มาแมวทองลงก่อนเลย ใบพัดไว้ใจ12 บาทจ้ะพี่จ๋า ว่าจากไหนป้าบเขาให้18อุ๊ยดอกนี้36 บาทจ้ะพี่จ๋าอุ๊ยมาเนอะเว้ย ใครว่า เบ็ด2ทุน60จะไม่มาเนาะ หมดรอบเป็นแต่หมดรอบแท้ ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าทุน200 กว่าบาทแล้วก็กลับไปดูกันได้นะจ๊ะพี่จ๋าเอามันอยู่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยเด้อพี่น้อง เท่าไหร่เท่ากัน มาจ้ะหมดรอบหมดรอบโอเคจ้าฟรีเกมของเรากับเบ็ด2 บาทได้86 บาทโอ้ my god ป้าจ้า ปรับเบ็ด4ไปก่อนเนาะจ้ะพี่จ๋านะได้ไม่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อถือว่าเจ๊จัดให้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะบางคนอาจจะแบบ ได้ก็ได้เนาะลองเปลี่ยนเวลาเปลี่ยน อะไรดูนะจ๊ะเจ๊ก็มาในเวลา 3 ทุ่ม 7 นาทีนะจ๊ะ มาดึกอยู่ มาจากไหนมาจากไหน วิมาจ้ะตรงนี้ ปาบให้มาลุ้นกับไหลนอกเอามายังไงคิวต่อ0 บาท 80คิวมาจ้ะ นี่นะ19 บาท ว่าจากไหน AJ ของเรา4 บาทจ้ะพี่จ๋า ว่าจังไหนว่าจังไหน ปะ30โยกวัดใจกันไปเลยจ้ะเบสซี่ ใครเล่นเกมอะไรอยู่คอมเมนต์บอกเจ๊หน่อยจ้าว่าแบบมันเป๊ะปังไม่ก่อนแต่ว่าเห็นช่วงนี้พี่ๆหลายคนเมนต์เข้ามานะว่าแบบ เล่น Lucky Neko ทุนเท่านี้ได้เท่านี้ช่วงนี้อุ๊ยดีใจด้วยนะจ้าแบบเจ๊จะได้ตามเวลาบ้างเนาะ อาจจะมีเล่นนอกรอบบ้างนะถามว่าเล่นนอกรอบมีเยอะไหมก็มีเยอะเนาะแต่ว่าเจ๊ต้องแบบคุมเวลาที่แบบลงตอนนี้เล่นตอนนี้เอาคลิปนี้ลงเนาะ เห็นพี่อีหยังเอ่ยแบบแตกเป็นหมื่นโอ้ยดีใจด้วยดีใจหลายๆจ้ะพี่จ๋าสบายตัวเลยเนาะ อุ๊ยมาจากแซลมอนปาบก็ให้ ปาบ48ตอนนี้ว่าจังไหน4 บาทเอ้า my god เป็นจังไดเป็นจังไดหมดรอบจ้ะ ไวดีสุด มาจ้ารอบนี้ว่าจังไหนปาบเขาให้6 บาท 40เว้ย เอาอีก เต็มกราฟขนาดนี้24ไปจ้า10มาจ้า4 บาท 80จ้าพี่จ้าเป็นแต่หมดแถววะ <gasps> โอ้ my god เอามาไหนๆก็หมดให้ก็ให้มันหมดไปเนาะถือว่าวัดดวงกันนะจ๊ะพี่จ๋าเจ๊อาจจะไม่มี ดวงกับทุน60หรือว่ากับเวลานี้เนาะปะ ยังไม่หมดนะจ๊ะมีการขึ้นมาอีกเอางงเป็นไก่ตาแตกเอามันอยู่ปะ ยังมันก็ดึงเอาคืน <laughs> อาจ้าไปจ้านะ เป็นยังไงกอดปาบก็ให้ใช้ไม่ถึงบาท หมดจ้าจะมาเจอโอ้โหหมดเฉยอะมาเจ๊ก็ เอาคลิปนี้ลงเลยเนาะถือว่ามีคนขอมาทุน60นะจ๊ะเจ๊ก็จัดให้นะจ๊ะตามคำขอแต่เจ๊เล่นไม่ได้เนาะเสียใจด้วยแต่เจ๊ขออนุญาตแบบ ไปเปลี่ยนยูทก่อนนะเดี๋ยวเจ๊กลับมานะ ยูทที่แบบไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง โอเคจ้าเจ๊กลับมาแล้วจ้าพี่จ๋าด้วยการเปลี่ยนยูที่ไม่ได้เล่นมา 2-3 วันเนาะแล้วก็โอเคจ้ามา290เนาะป่ะ ขอเดินไป3ก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า30โยกไปเนาะคุยกันยาวๆจ้ะพี่จ๋าเนื่องจาก60ที่แล้วเกิดขึ้นไวเวอร์ก็หมดตูดเลยก็แบบ พักเบรก 2-3 นาทีเข้าห้องน้ำนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็ใช้โอกาสนี้เติม อีกยุทธมาเนาะ แบบอยากดูกันว่ายุทธนี้มันจะได้ไหมเอ่ยเพราะว่าไม่ได้เล่นมันมา 2-3 วันแล้วเนาะ ป้าจ้ามาเป็นกำลังใจให้เจ๊นิดคนนี้ นะจ๊ะ กำลังใจต่อเนื่องต้องการกำลังใจต่อเนื่องเนาะ วิสวย ยังไง ยังไง290เรา ภาพเขาให้สวย ไปจ้ารางวัลก็ตัวก้อนใจก่อนมาเอฟของเจนี่ในรอบแรกเมกะ108 บาทจ้ะพี่จ้าไปต่อ ได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าก็แบบทำให้แล้วทุน 60 G ไม่ได้ไม่มีดวง ต้องแบบทุนประมาณนี้แหละมาลุ้นกันเอา60 บาทนั้นคืนมา เนาะ โอ้ my god ปะ ถ้าเกลือรอบสองเนี่ยอีกกับยุทธ อันนี้อีกก็คือแบบงงแล้วนะงงแล้วนะ ช็อตฟิลแล้วนะ ว่าจังได สาหร่ายมา ตักนี้จังหน่อย ไปให้สุดไปให้สุดจ้ะพี่จ๋า ยังไงรอบนี้ต้องให้แล้วไหม ไปจ้าเบ็ดฮะ ปาบเขาให้25 บาท อุ๊ยเต็มกราฟขนาดนี้ต้องให้แล้วไหม288ได้คืนแล้ว สบายใจแล้วต่อด้วยซูชิไปละจ้า90ดอกนี้ว่าจากไหน12 บาทจะไปจ้าเก็บเล็กผสมน้อยเวอร์ ประจารางวัลก็ตัวก้อนแจกก้อนมาเอฟซูเปอร์เมกะ390 บาท สวยบอกเลยว่าสวยประจาเบ็ดเจ็ด โอเคมาจ้า บอกนี้โอ้ my god ช่วงนี้อัปเดตเกมกันหน่อยอัปเดตเกมแมวกันหน่อยอัปเดตทุกวันนะจ๊ะพี่จ๋าวันละ 2-3 รอบอยู่ ดีใจด้วยนะคะคนที่แบบเล่นได้แล้วแบบได้เวอร์เวอร์ได้เยอะเยอะเดี๋ยวกลับไปตามนะจ๊ะป้าจ๋าบ่ไหวก็ปรับลงนะจ๊ะพี่จ๋า ปรับเปลี่ยน bet กันเนาะ คูณ6 4 บาทตื่นเต้นไว้ก่อน เวอร์ไว้ก่อนมันไว้ก่อนดอกนี้ว่าจังไหน24 ยังไงยังไงยังไง ก็ลงไปเลยสิขา scatter bet 5 บาทจะพี่จ๋า10โยกไปเลยจ้ามาลุ้นกันนะจ๊ะพี่จ๋า ว่าจะได้ไหมเนาะเมื่อกี้เข้าอะไรวะทุน60เข้า free game โอ้ยได้80กว่าบาท bet 2ไม่ว่ากันเนาะไป เคมาเต็มกราฟ540ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนแจกก้อนมาเอฟจะพี่จ๋า super mega 540 บาท บาปเขาให้ เป็นตำรอบแท้วะ โอ้175เมกะ175 50 บาท50 สตางค์50 บาทเอียงก่อน ทุน290แตะ 1,000 แล้วจ้ะพี่จ๋ามาจ้า10ยกหมุน เท่าไรเท่าไร727 บาทไปจ้า ก็ bet 5เนาะก็ไปได้อยู่แหละเอาไป bet 9เลขมงคลของเจมาอีกแล้วจ้ะ มาเลยเบิกเลิกด้วย5 บาทยังไงก่อนมีต่อไหมไม่มีอีกโอ้ ขายคำเวอร์ ยังไงยังไงเอาเป็นว่าพอจะได้นอนหลับเนาะเจ๊อาจจะมีแบบนอกรอบนะจ๊ะถ้านอนไม่หลับก็อาจจะมีแบบแอบไปเตาะเต็มโน้นบางเกมนี้บ้างเนาะตามสภาพจ้านอนไม่หลับจ้าจะทำอีกอย่างเนาะจะดูซีรีส์ดูอย่างก็เบื่อ จบแล้วเรื่องที่อยากดูจบแล้วนะจ๊ะหาซีรีส์ที่ถูกใจยังไม่เจอนะจ๊ะก็เลยแบบ เฮ้ยนี่แหละ อย่านอนหลับนะจ๊ะ ไม่ได้ก็นอนไม่หลับอีกแหละเครียดกินทุนไปเครียดบางตอนนะบางวันนะเนาะ ยังไงยังไงจ๊ะ อ๋อคุณ80 บาทไปจ้า วัดใจเวอร์เคมา64ต่อ มาจากไหนดอกนี้ไหลนอก129 บาทได้รุ่นกับไหลนอกอยู่นะอีต่อสิจ้ะ21 บาทจ้ะพี่จ้า ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟของเจนิดในรอบนี้297 บาทจ้ะพี่จ้ะ เอาอีกจากนี้จังหน่อยเคมา ไว้ด้วยคูณขนาดนี้ได้64 80 สตางค์ ว่าไง AQ 27 บาท A มาปาบก็ให้86 บาท มาจ้า21 บาท59 ไปจ้าไปต่อหรือพอซ้ำนี่ได้ 1,700 แล้วแบบพี่น้อง เจ๊หยุดก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่า ก็ทุน290 บาทเนาะก็บวก290ก็คืออ่ะเป็นว่า350นะจ๊ะคลิปนี้เนาะเพราะเป็นคลิปต่อกันนะก็ได้มาก็ได้มาพันกว่าบาทสวยนะถือว่าเลิศอยู่นะจ๊ะบวกลบคูณหารกับการเติมครั้งที่ก่อนๆเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยเด้อด้วยการกดไลค์คลิปนะจ๊ะพี่จ้าแล้วก็นะแล้วก็เจอกันดีกว่าพรุ่งนี้เนาะอย่างนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวก่อนจ้าราตรีสวัสดิ์